เลยคูณพอพลืมเอาลงมาเถอะสองอันสามอัน
นั่นเราไปเอามาเลย มันยังไว
ก็ไม่ได้เห็น
ก็มีดมันก็คมใช่ไหม
เพิ่นเพิ่นผู้เดียวบ่เพิ่นผู้เดียวนึงมา
มีดมันคมจัดจ้าใช่ไหมเดี๋ยวนี้นะ
ยังเขาเพิ่นบ่จันสมบัติเพิ่นมือแล้วเหรอวะ
อืมเมื่อก็มาบ่
เพิ่นมีมาดอก
ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ
มันยังอันนึงก็หุบมาเร็วๆอยู่เลย
อืม ยังบ่เอาเหรอเอ้ย
เห็นนะมีดมันคมเหมือนนะมีดมันคมที่มันก็จะมันบาดมือ
บ่เหรอ
คือนี้ดิ
ให้อีบ้าเบิดฮะ
ก็เหรอ
ลกผักอันนั้นมา
เสียเขาไปว่า
ยามมาแถวนี้ไม่วาง
อันยังก็
ไม่ได้เงิน ไม่เงินเสียเหอะ ยามมาแถวนี้นี่มาชี้แถวนี้
ลายเฮาเลย
อะไร
ค่าไฟนั่น
หมดแล้วขาพายค่อยพอได้เชียร์นั้นเชียร์เชียร์นะ
เขาเสียให้ไอ้เจ็ดมีอยู่บอกสิแล้ว
มีหลายเฮาเลยจักบาท
ร้อยสี่บาท ขาไฟเพิ่น จะเห็นเป็นบ่
มาคนละสีเฮอ
ค่อยแห้งค่าไฟก็แห้ง สี่ร้อยเจ็ดสิบบาท หัวแพ่มวะทุ่มแต่ค่าน้ำค่าน้ำปัดไปห้าร้อยไปโทษหกสิบบาท
ผักคือมือ
ตายตัวบา
มันเฮาอยู่บ่ได้เอ้า
มือเช้าจะเอาผักมา
แต่บอกว่าเท่าคุณไปเอาได้คู่
เมื่อแรงจะเอาผักตัวมา
หนาวอยู่บ่
เฮาจะได้เฮ้ย
บ่หนาวดอก
บาดมือเด้อ
เป็นเท้า
โบยไผเท่า มึงกับกูจะไผแก่กว่าเดียว
อ้าวกูนะว่าเท้ากว่า
ที่มีตัวนั้นมามันเฮาอยู่บ่มีเฮาไปขี้คก
ห้าสิบแปด
เอาน้ำยาแพมนี่ตัวเฮานะ ตัวชะมุงนะ เออ
เฮาอันนี้นะเฮาสุดที่สุดในโลก
เอามาตัวน้อยนะใช่ไหม
เรียนทำนี่บ่
จ้ะจำนั้นก็ได้
แม่นบ่เหรอ
อันนี้เฮาเอาไปขี้คก
กลัวไปสิเลย
เออก็ไม่คือนี่ จะแม้ว่าโลกว่านะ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 
เช้านี่ก็ชงให้น้องอะนะก็ทอมราคาเดียว
เออ
รถกับบักหำ
เอาลงละลงนั่นน่ะ
พ่อพาควัดขี้ดินอยู่บึบบึบชูปคือหายเดียวเดี๋ยวนี้ว่ะ
เออ
ลงมาเบื่อพุ่นแหละ
หีบลงมาเด้อว่ะ
ชั่วโมง
ศูนย์สองศูนย์ศูนย์
ขึ้นไปนี่จะไปได้กินโอเรนตีนได้เฮ้ยว่ะ
ศูนย์สอง
บักหำกับหัวล่ะ
เออแล้วนั่นน่ะ
สองสี่ห้า
นั่นน่ะ น่ะ
เห็นว่าขวัญใจนะมันแม่น
เนี่ย
กูตั้งแต่เช้ากูไม่ได้อยู่ได้เช้านี่กูเฮ็ดคลิปกูทำเงินหาให้สู่ใช้นี่
หนึ่ง
สู่ปัจจุมา
ค่าเดียวบ่
ค่าเดียวใช้ต่อหน้าต่อตานี่บอก
สองสามหก
ขึ้นไปนี่จะบักนั้นอีนั้นไปจะได้กินโอวัลตินได้เฮ้ยว่ะ
เออ
นางโนดพกา แจ๊กแจ๊กเสียมึงคือเดียวนะ
ขวัญใจเชื้อตาพระเนาะ
อีหยัง
ร้อยสามบาท
อืม
ร้อยสี่บาท
มันไม่
น้อง
ขาเจ้าเลยขาเจ้าเลย
แกงไก่ใส่ผักซีมันแซ่บดีนั่นคือแกงไก่ หอมนะเฮ้ยมักพักอันนี้วะ
หอมบ่ตัวคนมันตุ่มจนว่าเฮาหูดังก็ไม่หอม
อ๋อ
อืม
อ้อไม่หอม
มักพักไผ่วะมันอ่อนโพดบ่
ผักตลาดมันอ่อนโพด ไม่หอม
อืม
มีแค่ใช้กระดูกงัว
โอเคเอาเรียบร้อย
น่ะได้แฟมได้เงิน
อ๋อมีได้เงินทอด
แล้วความมาเจ้าเธอเด้อ
<laughs> ร้อยสี่บาท
มาเป็นออกไปมา
อ่าเพื่อนมาจาก นี่
บายแรมเกือบถึกมีดกันเมื่อกี้นี่นะ
บอกอุ้ยอย่าทำร้ายคอยได้ไม่ได้คนทำงานได้
ว้ายมันเฮ็ดกระเชิงมาใส่
สอง สาม
ไม่น้อยนี่ไรอยู่บ่
แล้วก็ไวมอ
ห้าแมนบ่เฮ้ย
มันไม่เจ็บ
เจ้าได้อยี่บ่สี่บาท
จะช้าเจ้าวันนี้จ้ะ
เออก็มีเอาดอก
ซื้อบ้านแล้วสั่งเอามาให้
เอาโทรคาไฟนี่ละ
บอกธรรมดา มีได้ปีพายพื้นพายกับผู้เจ้ามีการเจ้า
ทางเดียวเดียว ถ้าเบิดเจ้าละไปหน้าบ่
เออ
เจ้าเอา ห้าวผักสะไลใส่ถุงปุ๋ยมาเด้อมือแรง
ใครจะบอกหัวเดี๋ยวไปนี่ก็เกี่ยวหน้ามือมันสิบอกได้ไป
เอาก็เกี่ยวหญ้าแล้วก็ห้าวมา
เกี่ยวมาที่กระสอบผมไปไปที่ที่
เฮ้ย
ไม่ได้
เดินหาดูกัน
ว่าได้จังงานแล้วสี่บาทนะ
<laughs>
มันก็บอกชื่อแล้วว่า
เอามาตื้มรวมไพ่ละบาทหนึ่ง
ฮะ
ตื้มสามบาท
จะตื่นหรือเปล่า
เอามาจ้ามาตื้มหน่อยก็ได้บาทดิ
บ่ หาเงินเก็บให้อย่างน้อยเยอะเตรียมมาเตรียมนี้ครับ
เอาจากนั้นก่อนไปตามหูก่อน
เออตามก่อน
เอาถุง
ไปเข้าค้างก็ได้เขาว่ามันก็เจาะหาล่ะ
แล้วก็
เม็ดมะกะถินเมื่อวานนี่เด้อคุณยาย ตำเบิดละบ่
สิเหลือหน่อยหนึ่งต่ำหมดแล้วเนาะ
ก็ไม่ได้ไปเบิ่งอยู่บ่อึ้งกรีดอย่างให้กันอยู่บ่เด่นเนาะ
ได้บ่ไม่ได้ก็อย่าเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเงินได้ระบาดนี่
ห้าบาทรถ
เอาเมื่อไรเมื่อไรก็จะแตกเลย
เอออย่าดอกไม่ได้ก็แล้วไปเสียดอก
เอาเดี๋ยวนะเอามาตื้มนะมือเจ้าน่ะ
บ้านนี้
แจ๊กแจ๊กแจ๊ก
เออเด็กคอยเฮาบ้านคอยยังไงเฮาอีกสองบ้าน
เบิ่งนู้จังนาที
อย่า
มา
ของ
ดอก
น่ะเฮาเล่า
เอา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 ไทยเชียนี่
ห้านาที
ได้อยู่หูกระรถคอยกู้เงินบาทคอยน่ะ
ห้านาที
เงินเจ็บจะเบิกคอยที่โน่นน่ะ
โอ้ยเบิ่งเขาไปเบิ่งมวยเขาเขาก่อน
ของผู้เจ้ามันบริเชียอะไรเงี้ยอันนั้น
ของคอยของคอยยังไม่เสียสี่ร้อยเจ็ดสิบผู้ ยังหลายแต่ค่าน้ำอีก
ค่อยว่าจนลืมได้สะสองเดือนแล้ว
ค่าน้ำเขา เห็นนะคะ
เอา
ไปนอนไปนอนให้
ตะแก๊สจะพัด
เอานี่นี่นี่
แล้วเดินนี้ด้วยร้อยสิบสองบาท
เนี่ยเราแทงให้ไม่ต่อยเลย
มีอะไรเฮ้ยคอยไม่ได้อ่าวเด้อเอารถได้
เอาเอาไปเช็ดนะ
ฮะ
เอาไปเช็ดเอาพาเจ้าหวนเข้าเออ
เอาเบิร์ดบ่
เออ
ก็ไม่ได้เงินทอนก็ไม่ได้ถือกระเป๋าเงินมา
เออ กระยาเราก็มาดู มันกระเทือน
นะคะเท้า
อันเมื่อกี้มันได้อยู่เหรียญบ้าของพระ
เท้ากับอะไรอีก
เออ อย่างน้อยควรเลยนะก็ พญาไปกรุงเทพแห่งนี้ รถนั้นมันขายให้เธอ
ใครไปสั่งเขามายึดโอ้ยพี่บ้า
บ่แล้วรถคันเดียวนะ
จักหรือคอยคอยมีจักไหน
จักลูกเจ้าของไปเถอะมีจัก
เดี๋ยวนะวิวจับรถ
ตุกคอยแห้งเห็นมันไม่ได้มันไม่มีฮะเขามีมาหาตุกคอย
เอาเบิดเบิดเท่านี้แล้ววะ
นะ
เห็นมันไม่ได้ทำได้นี่ตุกคอยแม่งนี่มาถามอีกเปิดปาก้พ่อไพ่เอ้ยตุกคอยไม่ได้มาจัก
โอ ย
แจ๊ะแจ๊ะมีเท่านี้แหละมาคักนะ
ได้ยินสองหน่วยว่าไหม
พี่โล
คือว่าแกงทางนั้นละพอจ้ะ
บ่ เอาเท่านั้นบ่
หายคน
เอารถแล้วทางไหนก็เอารถ
เอาไว้จะเสีย
ปาดรถเอาปาดรถ
เสียเขาเลยมา
ปาดรถแกงเสื้ออันเธอคนกินแกงรถ
ของพระเจ้าแดงพระสังฆามาโฮมพักบัวพักอุสังพักกาดอุสังฆา
ไม่ว่าคนเอามาห่มหลายนะ กิน
เพื่อมือ
เฮ้ยจิบข้าวจิบข้าวด้วยค่ะ
น้ำมือแรงละแกง
เพื่อมืออื่นอีกเนาะ
จิบข้าวเป้าทั้งในไม่ได้บ่ ข้าวเต็มอยู่อันนี้กันเนี่ย
แล้วก็หาตัวห้ามห่อ
ยกของพ่อก็ได้
ยังที่นั่นละ
ปลาตึ๊ข้าวเท่ากันเหนียวเถอะ
ไอ้เพิ่นบอกมาเบิ้งบ่มาเบิ้งหลานบ่
ข้าวเย็น
เออ มึงเอาเงินนำเขา ห้าหมื่นเอาไป เจ้าปฏิบัติโทรนำพอยีป้า
เอาปล้องเทพห้าหมื่น
เออไปลองเขาเอา หมื่นห้าหมื่น
ไปตายเพลอะไปกรุงเทพแล้วได้เงินห้าหมื่นฮิบอยู่นี้
เนาะ
ลาวเขามาเว้ามันเขาฟังอะไรเราเขาก็ให้
อันนั้นเจ้าเธอรถอ่ะเจ้าเธอรถพระถามนะอย่าหายเขาเลย
ผมพอกระบื้นนี่แหละ พอเอาอวนให้มันไม่ได้นี่อวนคิด
ไม่เอา คนดูอี
โอ้ยายจะกระตก
ตายก็ลงมาโดนอี
ไม่ติดเหลืองบ่ยาย
อันใด
เพลง
ติดกะ ติดกะยามาแล้วชำเหลืองเฮ้ยแก้ได้ แต่ยังบ่ได้แก้อยู่ อันนี้ไปให้ยังครูบ่
ไปยังเฮ้ยแจ้งต่ำเฮ้ย นำสิบ
เชฟอยู่ ชิเลอร์สติบข้าวนาย
พี่พี่ตีพีบอก
โอ้ยกูเป็นตะเปิดบักเล็กกูจะไปตบกระบาลมันมึงดิ
เปิดเพลงมีชุดบ่
เออ
เอกฟังก็นะฟังเลยก็ดี
โอเคสประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ thank you.